ไปมักม่วนนะครับ วันนี้แว้นนะครับ แว้นมารับรถ วันนี้แว้นมารับรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกกันน็อกก่อนเนาะ แป๊บนึง อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้รถ เราอยู่ที่อู่นะครับ รถก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยู่อู่ รุ่งเรืองยนต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ <laughs> ดุมตัวเก่าหั่นล่ะ เข้าไปเบิ่ง น้องหล่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ น้องหล่อน้องหล่อเหมือนเดิมแล้ว สีก็โอเคแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถ เสียงอยากดังแน่เด้อครับ เพราะว่าอู่เพิ่นอยู่ข้างทางใหญ่ รถ เข้าอู่ประมาณ จักมื้อวะ ชนตั้งแต่วันที่ 24ก็จอดอยู่บ้านวันที่25 25 25 25ตื่นเช้ามา ไปงานเนาะ26เข้าอู่26เข้าอู่เรียบร้อย ช่างเฮ็ดดีอยู่นะครับก็ โอเคอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่าตอนขับมันเป็นจั่งใดมันสิคือเก่าบ่เราอันนี้เราก็ต้อง เบิ่งนะครับ เราเบิ่งแต่ลักษณะภายนอกบ่ได้เราก็ต้องขับต้องหยังต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่า รถมันสิเป็นจั่งใดมันสิคือเก่าบ่ ได้รถไปงานแล้วครับ แต่ว่าน้ำมันก็แพงแพงบัดนี้ เมื่อกี้ขี่มาอัน จากบ้านนะครับ จากพันนามาพังโคนนะครับ แล้วก็มาอู่ น้ำมันเบิด เติมใส่มอไซค์เต็มถัง 95 เต็มถังมัน210 บาท มอไซค์ไหม แพงแฮงน้ำมัน รถเข้าอู่จักมื้อวะ25 26 7 1 2 3 โอ้ 10 เป็น 10 มื้อ 10 กว่ามื้อ แต่อู่เขาก็บอกอยู่ว่าประมาณ10 14 15 มื้อ 15 มื้อ แต่ไคแน่นะครับ เพราะว่าแล้วทันงานพอดี ก็มีงานไคแน่แต่อันช่วงหนึ่งที่ว่าได้ไปก็คืองานบ่ไกลนะครับก็ใกล้ๆก็ขี่มอไซค์ไป ไปงาน ช่างบอกว่าอันลืมพากันลืมเอาเข้าลงรถ เหม็นเต็มรถอยู่ว่าซั้น ก็อาจจะบ่เห็นนะครับ เพราะว่าปกติก็สิเก็บออกตลอดอยู่ แต่อันมื้อนั้นมันชนเกิดอุบัติเหตุเราช็อกเราอาจจะบ่ได้เห็นเราอาจจะบ่ได้เคลียร์ของฟ้าวเอาเข้าอู่โพดก็บ่ได้เคลียร์ออกเบิดนะครับ แต่ว่าช่างเพิ่นก็ล้างให้พร้อม ดูดฝุ่นดูดหยังให้เรียบร้อย รับประกัน1 ปีนะครับที่อู่รับประกันให้1 ปี โอ้ย นอนน้อยครับช่วงนี้ มาเบิ่งรถเป็นว่าเล่นเลยครับพี่น้องเอ้ยแบบ3 มื้อติดแล้วครับ มอไซค์มา ไปกลับไปกลับกลับฮอดบ้านก็ เมื่อคืนฮอดบ้านประมาณตี 1นะครับ เพราะว่าอันเมื่อวานมาเบิ่งรถแล้วก็ไปงานศพนะครับ ไปงานศพสองงานต่อเลยนะครับของอันงานหนึ่งก็เป็นของอ้ายที่รู้จักกันนะครับ อีกงานก็เป็นอ้ายที่รู้จักกันนี่แม่เพิ่นเสียนะครับ เสียแบบกะทันหันแหน่และอีกงานหนึ่งก็เป็นของนางเอกหมอลำนะครับ ที่เคยลำกับผึ้งน้อยอยู่เด้อันพี่นกแก้วนะครับ เกศสุดาฟ้าสกลนะครับพ่อเพิ่นก็เสียนะครับ ป่วยได้สักพักแล้วแล้วก็เสียนะครับเพิ่นก็โทรมาบอกว่าพ่อเสียแล้วเด้อว่าซั่นก็เลยพากันไปงานเมื่อวานนะครับ เพราะว่าอันเอื้อยเพิ่นอยากไปเอื้อยที่พาเอารถมาซ่อมนะครับ เพิ่นนั่นอยากไปเป็นเขาเอิ้นว่าจั่งใดวะเป็นเจ้าภาพสวด เป็นเจ้าภาพสวดให้คืนหนึ่งนะครับมื้อวานคือมื้อวานนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คือรอเคลียร์กับช่างแล้วครับ เอารถไปใส่ได้เลยเรียบร้อย ต่อไปเฮาสิ ไปตัดผมนะครับ เพราะว่าผมยาวแล้ว นะครับ ผมเด็กก็ยาว พกตาแล้วนะครับ ผม JR ก็ยาวคือกัน เลยสิไปตัดผมนะครับ เพราะว่าวันที่ 14นะครับ จะได้ไปมุกดาหารอีกนะครับ ไปงาน หมั้นน้องสาว หล่านะครับน้องโอปออารยานะครับน้องโอปออารยาสิหมั้นแล้วนะครับ พี่น้องยินดีกับน้องสาวด้วยนะกันนะครับ ตอนไปงานก็อาจสิถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้เบิ่งถ้าบ่เปื่อยก่อน <laughs> ถ้าแบบถ้าทีมงานบ่เปื่อยก่อนนะครับผึ้งน้อยก็จะไปครับผึ้งน้อยจะไปงานแลงครับเพิ่นมีงานเสาร์กับงานแลงนะครับ เป็นงานหมั้นนะครับบ่แม่นงานแต่งเนาะ งานหมั้นของน้องสาว เพิ่นหมั้นไว้เพราะว่าฤกษ์แต่งบ่มีครับ ปีนี้ฤกษ์บ่ค่อยดีปานใดปีนี้ ต้อง ท่าเบิ่งปีหน้าเนาะ เศรษฐกิจนำเลยให้เศรษฐกิจดีๆแหน่จักหน่อยก็สิ ไคอยู่ อีก3-4มื้อก็ได้ไปแล้วมื้อนี้ก็สิไปตัดผมซะก่อนนะครับ เพราะว่าจะไปพ้ออั่น หมู่สมัยตอนเต้นอยู่มุกดาหารนำนะครับ ว่าสิลดหุ่นไปงานน้องโอปอลดหุ่นบ่ทันจ้อย ผมยาวแฮง ไปแล้วครับ พี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเรื่อยๆนะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้เราก็ได้รถเที่ยวเรียบร้อยเอ้ยดีใจดีใจ <laughs> คิดฮอดน้องนะครับพ่อกับแม่อยู่บ้านก็ถามหาแต่รถนะครับ ว่าสิได้รถมื้อใดมื้อใดถามซุมื้อ ได้รถมื้อใด มื้อนี้เป็นจั่งใดเขาว่าจั่งใดถามซุมื้อเลยครับว่าเอ้ยยามใดสิ ได้รถเพิ่นบ่เห็นรถจอดอยู่หน้าเรือนเพิ่นก็ คิดฮอดรถน่ะนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ว่ามื้อนี้เราสิไปไสแหน่โอเคครับ
กูดูกูนอนเกาหน้าตัวเอง
เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้องไปตัดผม จากไอ้หนุ่มมาดเซอร์ครับมอไซค์นะครับ กลายเป็นเด็กเรียนหัวเกรียน เบิ่งดิล่ะ โอ้ยเบิ่งดู ตัดให้สั่นเนาะสั่นพะโล้เว้ย โอ้ สำหรับวันนี้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกมื้อต่อไป ข้อยหนหวยทรงผมไปก่อนหงุดหงิดแรงเบื่อแรง ซื้อเบียร์มาจิบกันจัก2-3ขวด บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ